อันนี้เป็นในห้างดัชเวดใกล้ๆบ้าน Tukta นะคะ พาลูกมาซื้อ เขาร้อนก็เลยพามานั่งพักที่เย็นๆก่อน สั่งแฮมบอลนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to Tukta 101 channel. Enjoy! สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta 101 Channel วันนี้ Tukta กับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมดอกไม้ใน greenhouse หรือว่า Tukta สิมาเอาต้นบักพริกไทยไปปลูกเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งเด้อค่ะว่าอยู่ข้างในนั่นเพิ่นสิมีต้นบักพริกไทยให้ Tukta ไปปลูกบ่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ greenhouse ของอามิชนะคะ สวยงามนะคะเนี่ย เดี๋ยวจังได Tukta สิพาไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอไปรับชมบรรยากาศข้างในเลยเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย
นี้ Tukta จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆก่อนนะคะ คนก็มาซื้อเยอะเนาะโอเค Elisha, come over here. Come over here. อันนี้ก็คือเข้าไปข้างในนะโอ้อันนี้ก็คือเช็คเงินนะคะ อันนี้ก็ตาก็พาท่านผู้ชมเข้ามาข้างใน Greenhouse แล้วนะคะ Amish Greenhouse นะคะ มีหลายอย่างมากมายเลยค่ะ อันนั้นก็คือเป็นที่ pump water นะคะเนี่ยค่ะ เป็นที่สเปรย์ฉีด water เดี๋ยว Tukta จะมาหาดูต้นพริกไทยนะคะ เหมือนจะเห็นแล้วค่ะ แล้วก็ต้นมะเขือเทศด้วยนะคะโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Mommy,
Yes.
yeah, butterfly. Butterfly. Mommy, look, butterfly.
Come over here.
Butterfly.
Right here. เจอแล้วนะคะ ต้นพริก <coughs> เดี๋ยว Tukta ก็จะซื้อนะคะ แล้วก็จะซื้อส่งไปให้เพื่อนด้วย เนี่ยค่ะ เจ้าหลายๆต้นเลยอู้ต้นมะเขือก็มีนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วพี่ก็สัน วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พริก3ถาดมะเขือ1ถาดนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเอาต้นมะเขือเทศแล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ ลูกชายร้อนมากเลยต้องพากลับก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกชายไปนั่งดื่มน้ำทานอาหารในห้างเย็นๆก่อนนะคะ เขาร้อนมากเขาไม่โอเคค่ะ ดูแก้มเขาโอ้ยนี่ขนาดแค่แบบไม่เท่าไหร่นะคะ คุณแม่ทนไหวค่ะ แต่คนลูกทนไม่ไหว เออ say bye bye ไลชา Yeah, bye bye, see you guys next video. ร้อนมากครับสำหรับไลชาเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe
A
Yes. Like, share, subscribe again.
Subscribe.
Bye bye. อันนี้เป็นในห้างดัชเวดใกล้ๆบ้าน Tukta นะคะ
ก็มีแต่อาหารฝรั่งนะคะ
พาลูกมาซื้อ เขาร้อนก็เลยพามานั่งพักที่เย็นๆก่อน สั่งแฮมบอลนะ
This cold.
Yes.
This hot.